สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam นะคะ วันนี้ข้าวฟ่างก็จะมารีวิว Z Mask นะคะ นี่ไม่แรดใช้ Z ก็เกิดตามสโลแกนแล้วก็เสื้อของตาม packaging เลยนะคะ ก็เป็นยังไง เดี๋ยวจะมา บอกกันวันนี้เราจะไม่ขายเนาะเคยรีวิวไปแล้วก็โอเคมากๆนะคะแล้ววันนี้ก็มีสปอนเซอร์ใจดีนะคะ จะมาแจกให้เพื่อนๆกันสำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะคะ อยากจะไปลองใช้ ก็ มาฟังกติกากันนะ ก็คือ ใครที่อยากได้ ZASS Mask นะคะ White Crystal Mask เนี่ย ไปใช้ให้หน้าใส ก็ คอมเมนต์ที่ คลิปนี้นะคะว่า ZASS Mask นะ ZASSMASK นะคะ แล้วก็กดแชร์วิดีโอนี้นะคะ ผ่าน Facebook นะ เปิดสาธารณะด้วย ส่วนคนที่ดูใน Socialcam เนี่ย ก็กด repost นะจ๊ะ ใครที่มียอดไลค์สูงสุด 5 คนรับไปเลยฟรีๆนะคะ ราคาข้างกล่องเนี่ย 890 บาท สำหรับใครที่พลาด 5 กล่องไปเนี่ย สนใจอยากใช้ก็ติดต่อมานะคะสำหรับไลน์ของข้าวฟ่างเอง หรือว่าจะเข้าไปดูที่Facebook ของ ZMark โดยตรงคือ www. ปากลวนละ www.facebook.com/zmask IG ก็ zmask เลยนะจ๊ะ ถ่ายรูปคู่แล้วแท็กไปก็ได้เผื่อจะมีกิจกรรมดีๆ ให้เพื่อนๆลุ้นกันอีกเนาะ วันนี้ก็มาบอกข่าวดีติดต่อกันนะ แล้วก็ขอบคุณสำหรับ ZMark นะคะ ที่ส่งเสื้อน่ารักมาให้ นะจ๊ะ แล้วก็ สรรพคุณเนี่ยเคยพูดไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะจ๊ะว่าเป็นยังไง จริงๆสรรพคุณก็มีข้างก่อนอะภาษาอังกฤษก็อ่านไม่ออกอะแต่ส่วนผสมหลักๆที่อยากแนะนำเลยก็คือ นี่แน่ แคนเบอรี่อุ้ย แคนเบอรี่นะคะ ผลแคนเบอรี่ที่เป็นส่วนผสมหลักในการ อยู่ในนี้ ทำให้หน้าเรา มีวิตามินด้วยจากผลไม้ผลแคนเบอรี่ตัวนี้นะจ๊ะ แล้วก็ทำให้หน้าขาวใส โอเค ก็ใครสนใจมาร์กเนี่ย อย่าลืมนะ คลิปนี้ 5 กล่องใช้ฟรีๆ แค่คุณ คอมเมนต์ ZMark แล้วก็กดแชร์หรือกด repost นะจ๊ะ ใครที่จะแชร์ในเฟซก็แชร์ในเฟซ ใครที่จะ repost ใน Socialcam ก็ของ Socialcam นะจ๊ะ แต่ว่าฟังว่าในเฟซจะโอเคกว่าเนาะ คนอาจจะ ไลค์ทางนู้นเยอะกว่า หรือถ้าใครมีคนติดตามทางโซเชียลเยอะกว่าก็ทางโซเชียลนะจ๊ะ มาลองใช้กันเผื่อ ติดใจ แต่ฟังรับรองว่าต้องติดใจแน่ๆนะคะ ใครที่กำลังมองหามาร์กหน้าอยู่ก็ลองดูนะ วันนี้ก็ไปแล้ว บ๊ายบาย